สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมินดี้ค่ะ
ค่ะครูอ้อนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ปรับ Looks ปลุกความสำเร็จ
ปลุกความสำเร็จค่ะ
เดี๋ยววันนี้มาให้ความรู้นะคะ เรื่องอะไรดี
เรื่องการดูแลสุขภาพเส้นผมอะค่ะ
จริงๆเส้นผมนี่สำคัญนะคะ
ค่ะเวลา
ค่ะ
ใบหน้าของเราอะค่ะ
ค่ะ
แล้วผมของเรา ดูสุขภาพดีนะคะสีผมสม่ำเสมอแล้วก็ผมถ้าสมมติเป็นผมดำเนี้ยค่ะมันมีเงามันมีลักษณะแบบ
ค่ะ
ชายนี่ค่ะประกายแสงออกมา
มีประกายนิดนึง
ก็จะทำให้คนที่เห็นหรือว่าผู้ที่อยู่ใกล้เราอะค่ะรับรู้ได้ถึงความสุขภาพดีของเราคราวนี้มินดี้อ่ะก็มีเคล็ดลับนะคะจะมานำเสนอกับ
อ่า
คุณที่ติดตามในรายการ YouTube ของเรานะคะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยค่ะก่อนที่จะบอกเคล็ดลับวันนี้นะคะอยากให้ทุกคนช่วยกัน กดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe
อ่า
Dr.Awe นะคะ
ค่ะ ช่วยกดนิดนึงนะคะ
นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ค่ะก็คือ ผมนะคะ มีสมุนไพรไทยชนิดหนึ่งนะคะอาจารย์อ้อ
มีอะไรบ้าง
ที่สามารถแบบดูแลแล้วก็ตอบโจทย์เรื่องผมของเรา
ค่ะ
เป็นแบบสิ่งที่ดีมากเลยค่ะนั่นก็คือผลมะกรูดนะคะ
มะกรูดดีดี
ค่ะคราวนี้เวลาเราได้มะกรูดสดมาแล้วอะค่ะ เรานำมะกรูดนั้นนะคะทั้งผลนะคะ
ค่ะ
เอาไปต้มกับน้ำเดือด
อ๋อต้องต้มด้วยเหรอ
ใช่ค่ะต้มกับน้ำเดือดก่อนนะคะแล้ว สมมุติเราได้มา5ลูกนะคะก็เอาทั้ง5ลูกอะค่ะล้างทำความสะอาดเรียบร้อยใส่น้ำประมาณ
ค่ะ
ครึ่ง คือแบบมะกรูดลอยขึ้นมาครึ่งลูกได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ต้มไปนะคะ จนเดือดแล้วก็จากผิวมะกรูดของผิวมะกรูดที่เป็นสีเขียวค่ะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหลังจากนั้นเราก็ปิดไฟนะคะปิดไฟเสร็จแล้วก็ รอมันเย็นตักผลมะกรูดออกมา
ค่ะ
แบ่งครึ่งนะคะเอาคว้านเมล็ดออกปุ๊บหลังจากนั้นเอาผลเนี่ยแล้วก็ใส่น้ำที่จากการต้มอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นำไปปั่น
เอาไปปั่นนะคะ
ปั่นจนเป็นครีมนะคะ
อ่า
เราสามารถนำครีมชนิดนี้มาหมักเส้นผมของเรา
อ๋อ
นะคะ10นาที
อ๋อ
แล้วก็ช่วยในเรื่องอะไรได้บ้าง 1 ลดการหลุดร่วงของเส้นผมนะคะ
ค่ะ
2 ช่วยดีท็อกซ์ผมจาก สารพิษสารตกค้างนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะก็คือเคล็ดลับของมิดี้ค่ะอาจารย์
ของมิดี้นี่คือต้องต้มใช่ไหม
ใช่
ของเรานี่ไม่ต้องต้ม หั่นเลยไปซื้อมาเป็นแบบ
สดๆค่ะ
ซื้อมาเป็นกิโลเลยคือไปแมคโครใช่ไหม
โอ้ ค่ะ
เป็นถุงเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ล้างให้สะอาดก่อนแล้วก็เอามา
ค่ะ
ฝาน
ค่ะ
แล้วก็บีบ
เอาน้ำเหรอ
บีบบีบนะคะแล้วก็จะกินก็ได้ดื่มเป็นน้ำมะกรูด ก็ได้แบบน้ำมะกรูดสดๆอันนี้เป็นสูตรของคุณพ่อที่
อ๋อค่ะ
จะทำแล้ว ไม่เป็นหวัดพ่อจะชอบมากน้ำมะกรูดแต่ของเราเนี่ย
ค่ะ
เอามาสระผม
ค่ะ
นะคะก็สระผมด้วยน้ำมะกรูด
น้ำที่บีบสดออกมา
ทั้งที่บีบสดเลยนะคะแล้วก็ตัวผิวมะกรูดเนี่ยมันจะมีน้ำมันถูกไหม
ใช่
เราก็เอามาขัด
มีกลิ่นหอม
มีกลิ่นหอมมากอันนี้ชอบมากเราก็เอามาอาบน้ำ คือแทนที่เราอ่ะจะไปใช้ไอ้ที่ขัดผิวอะไรไอ้
อ๋อขัดผิวได้ด้วย ค่ะ
บวบเบิบอะไรอย่างเงี้ยเราใช้ผิวมะกรูดที่เหลือเนี่ยแหละ
ค่ะ
ทำได้เป็นอาทิตย์เลยอ่ะอาบน้ำด้วยมะกรูดหอมมากด้วยน้ำมันมะกรูดแล้วผิวก็จะดีอันนี้ก็เป็น
ก็คือแบบสดชื่นสดใสสะอาดแล้วก็อารมณ์ดีค่ะ
อารมณ์ดีที่มันช่วยให้เรา
มันมี
ผ่อนคลายมาก
อารมณ์ใช่ค่ะกลิ่นของมะกรูดอะทำให้เราผ่อนคลาย
ใช่ ใช่แล้วก็วันนี้มีของมาฝากมินดี้อีกนะเปิด
อุ๊ย
เปิดเลยอันนี้
เปิด
เปิดเลย
<laughs> เปิด
อันนี้เป็นภาชนะทำเองนะ
อ๋อโอเคค่ะ
เอาขวด เอาขวดมาตัดนะคะ
อะไรอะว่าน
ว่านหางจระเข้ถูกต้องถูกต้อง
หางจระเข้ เรากินสดเหรอคะหรือยังไงเอาไปทำอะไร
กินก็ได้ ถ้ากินนะอ่ะกินก็คือปอกเปลือกนะคะปอกหมดเลยแล้วก็ล้างเอายางออกล้างเอายางออกให้สะอาด
ค่ะ ค่ะ เมือกมัน
แล้ว เอาเมือกเอาคือเมือกเนี่ยคือไม่เอายางไม่ใช่เมือกนะคะยางแล้วก็เสร็จแล้วถ้าจะกินเอาจะกินใช่ไหม
ค่ะ ยางออก ค่ะอาจารย์
เสร็จแล้วก็เอาไปหั่นแล้วก็เอาไปต้มกับน้ำอะไรอย่างเงี้ยหรือใส่กับจริงๆเขาใส่กับฟองกาแฟอะไรได้หมดตรงนี้นะคะ
ผิวแบบเหมือนเยลลี่ของมันอะไปผสมกับกาแฟก็ได้
เหมือน ได้หมดเลยนะคะทานกับกาแฟได้แล้วก็ ทีนี้ถ้าเราจะเอามาหมักผมอันนี้ก็สูตรทำคล้ายๆกับของมินดี้ที่เอามะกรูดอะ
ค่ะ ค่ะ
มาต้มใช่ไหมคะ
ค่ะอาจารย์
อันเนี้ยไม่ต้องต้มเอาไปปั่นเลย ปอก
สดสด
มาจากสดๆชูใหม่ชูใหม่นะคะอย่างเมื่อสักครู่อันเนี้ยนะคะปอกสดๆแบบนี้เลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเอาไปปั่น มันก็จะได้น้ำแล้วถ้าอยากจะไปปั่นกับมะกรูดนะคะมินดี้ก็ปั่นไปเลยเสร็จแล้วก็หมักผม
อ๋อสอง โอเค
ซึ่งดีมากเนี่ยเอาไปทำแล้วก็ตัดแว่นๆเนี่ยนะคะเอามาโปะหน้า <laughs> ได้หมดเลย
สมานผิวได้
มันดีมากมันจะทำมันช่วยลดริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะทานได้ทาได้
ค่ะ
อันนี้ประหยัดมากค่ะ
ค่ะ
มีอะไรอีกไหมวิธีดูแลเส้นผม อย่างอื่นมีอีกไหมคะ
ก็ถ้าสมมติคนที่ทำสีผมอะค่ะแล้ว มีเหตุการณ์ต้องไปออกงานนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วถ้ามีผมงอกแล้วมันขึ้นแค่โคนตรงบริเวณด้านหน้าค่ะ
อืม
เราอะสามารถใช้มาสคาร่าหรือมาสคาร่ามีทั้งสีดำหรือน้ำตาลแล้วแต่พื้นสีผมนะคะเราปัดตรงโคนแทนไปก่อน
อ๋องั้นเดี๋ยวเราคลิปหนึ่งดีกว่านะ
ได้ค่ะ
ค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้คลิปนี้นะคะเรื่องการรักษาสุขภาพเส้นผมขอลาไปก่อนนะคะพบกันในคลิปหน้าค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะช่วยกด
ค่ะ
subscribe พวกเราสองคนด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ